บ้านเราหลังใหญ่ขึ้นนะ
ใช่
อันนั้นคือเครื่องหมายอะไรนะ
เครื่องหมายฟ้าผ่า
เหรอทำไมฟ้ามันผ่าลงมาที่บ้านได้ ถ้ามันมีเวลาฝนตกใช่ไหม อันนี้คืออะไร
มันคือสไลเดอร์มันจะเวลาเราขึ้นตกตกตก
อ๋อ
แล้วเรามาทางนี้มาทางนี้แล้วก็มาติด
เรามีสไลเดอร์ในบ้านด้วยใช่ไหม
ใช่
โอ้โห แล้วไหนห้องนอนแม่นะ
ห้องสไลด์ นี่ของ
ว้าย <laughs> อ่ะต่อได้แล้ว บ้านน่ารักจังเลยนะเนี่ย
เฮ้ยยังไง เฮ้ยนี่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 
อันนี้ก็เป็นอะไร ห้องส้วมอยู่ไหนนะ
ห้องส้วมอยู่ตรง
เนี่ย
ท่ออันนู้นนอนผมว้าย
อันไหนห้องส้วม
ตรงนี้
โอ้ แล้วสไลเดอร์
นี่ชักโครก
ชักโครกอยู่ในนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
แล้วจะเปิดประตูได้ไงอ่ะ สไลเดอร์เธอบังอ่ะ โอ้โห นั่นเหรอ
ใช่
ชักโครกของเธอสีชมพู ปิดไว้อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ นี่ห้องน้ำ แล้วใครชอบอื้อบ่อยๆ
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าอื้อวันละกี่รอบ
วันละ พันพันรอบ
โอเค ก็เปลี่ยนมุมได้ใช่ไหม บ้านเรามันซิกแซกได้อย่างงี้ใช่ป่ะ ได้ไหม
ก็ได้นะ ตรงนี้แล้วก็ถอดออกถอดออกตรงนี้ก็ถอดออก
บ้านหลังใหญ่